ไปอยู่ญี่ปุ่นมีเยอะไหมร้านแบบนี้ลูก
หลายสาขามากราคาถูกกว่าด้วย
แล้วชื่อร้านอะไรที่ญี่ปุ่น
ชื่อกิวคาคุเหมือนกันเลย
ชื่อร้านอะไรนะ
กิวคาคุ
คิว
กิวคา
กิวคาคุแปลว่าอะไร
น่าจะเกี่ยวเนื้อย่าง
อ๋อกิวคาคุครับ อันนี้สาขานี้ที่สยามใช่ไหม ตรงข้ามสยามนะ
อยู่สยามสแควร์
อ๋อนี่ฝั่งนี้สยามสแควร์ฝั่งนู้นสยามพารากอน
อันนู้นสยามพารากอน
โอเค นี่ย่างแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย เอ๊ะน้ำที่ให้มาเนี่ยเขาเรียกน้ำอะไรจริงๆเนี่ย
อันไหน
น้ำที่ให้มา
มิโซะ
นะ
ซุปมิโซะ
ซุปอะไรนะ
มิโซะ
มิโซะแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรวะ เกลือเหรอไม่รู้อ่ะ มันจะ feel แบบเค็ม
เอาแล้วไม่เอา เขาบอกให้เอา iPad มาตั้งไม่ได้เหรอ นั่งฟังไปด้วยเหรอ
ๆวันนี้ค่อนข้าง
น้องโจ เอา iPad มาตั้งด้วยไหมลูก
อ๋อเจอพ่อไปแล้วไม่มีใครตก
อ๋อโอเค
เขาน่าจะเลิกเรียนแล้วน่าจะให้ทำแบบ
อ๋อก็พักเรียนอีกทีเลิก3 ทุ่ม
ก็กินก่อน กลับไปจะได้ลุยยาว
ไปรอบดึกไม่ไปแล้วนะตลาดนะอันนี้ดึกแล้วโอเคนะ ดึกเนี่ยเขาห้ามก่อนนอนก็ห้ามนะ ดูลูก เขาให้ก่อนนอนเนี่ยรับประทานอาหารก่อนประมาณ4 ชั่วโมงนะลูก ไม่ใช่ว่าก่อนนอนแล้วไปทานอาหารไม่ใช่นะ เนี่ยตอนนี้เวลาเท่าไหร่น้องกิ๊ก
จานพ่ออยู่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวพ่อจัดการเองหนูไม่ต้อง
ไปเดี๋ยวมันแห้ง
ลูกสาวพามานะไปอยู่ญี่ปุ่นนะก็เป็น
เอาแล้ว อันนี้ อันนี้เล็กอยู่จาน น่าจะเป็นกับเซตอะ
เล็กเล็ก
เซตสาม
สั่งสามเซตแล้วก็เพิ่มอีกสอง
อันนี้มันมีมาแค่สองนี่นะ
ไหน ลองถาม
ข้าวที่มากับเซตนี้ ยังไม่ได้ เทียมอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ข้าวกระเทียม ไม่ได้สั่งไม่ได้ ข้าวกระเทียมมีแต่สั่งข้าวญี่ปุ่นอ่ะอันนี้ไม่เอา
น่าอร่อยน่าอร่อยน่าอร่อยน่า
อ่ะแมนยูก่อน
น่าอร่อยได้ไหมข้าวทอดกระเทียมได้ไหมตัดต่อได้ไหม
เพราะมันมากับเซตค่ะ
โอ้สุดยอดนะครับ สุดยอดครับ น่าอร่อย แม่ด้วย หนูเอาเลยหนูไม่ต้องให้พ่อหรอก สวยจัดร้านสวยมาก มีกัน มีม่านกั้นด้วยนะ
ที่จริง
ทำมา
คงจะไว้กั้นแบบว่ามากันกี่คน
ไม่ อ่า
แล้วคนญี่ปุ่นนะเขาจะชอบสังสรรค์ตอนเย็นไปถึงว่าสมมติว่ามากี่คนนะเขาจะกั้นเลยให้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็แบบคุยเสียงดังอะไรได้
อ๋อ
กั้น
อืม
สั่งเพิ่มสองอีกสองนะคะ
ครับ โอเค ลุยเด็กๆลุยกัน
ค่ะ